อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็แวะมานอนค้างอยู่ที่ อ่าจังหวัดพะเยานะครับ ก็คือบริเวณกวานพะเยาเนาะตรงนี้ก็มีเวียนเทียนเขาเรียกเป็นงานเวียนเทียนกลางน้ำกลางกวานพะเยานะครับ ครั้งที่ห้าสิบสามนะครับ ตรงนี้ก็มี ติดโคมไฟไว้สวยงามเลยครับทุกคน เนี่ยครับก็คือที่งานก็มีจัดติดโคมไว้ด้วยนะครับ ก็คือโคมสวยดีด้านหลังนี้ก็ถือว่า จัดงานได้สวยเลยผมก็ไม่เคยแวะมาจังหวัดนี้เนาะก็นานๆเราก็แวะมาที่จังหวัดพะเยานะครับเขาก็จะมีพวก ขนมขายด้วยนะครับ ทุกคน เนี่ยครับ ทุกคนนี้ก็จะมีพวก ขนมแหนมหมูย่างเนาะ ป๊อปคอร์นอะไรต่างๆมะขาม เนื้อย่าง แล้วก็ขนมขนมไทยผมไม่รู้ว่าเรียกว่าขนมอะไรนะ เหมือนถั่วแปบเปล่าไม่รู้ครับ ก็เหมือนแบบมีงานออกบูธนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในงานเนาะอันนี้ก็มีทองม้วนทองม้วนสดนะครับ ทุกคน
ทำไวๆ ช้ารอ
นี่จะเป็นแบบ ของฝากนะ ข้าวตังนะครับ
เป็นกล้วยกรอบครับผม
อ๋อฝั่งนี้มีกล้วยกล้วยกรอบกล้วยแว่น
กล้วยแว่นครับ แล้วก็ข้าวแตนครับผม
ครับอ๋อไม่ใช่ข้าวตังข้าวแตนนะ
ครับผมข้าวแตน
<laughs> ครับ แล้วก็แจ่วบองแล้วก็หมูสวรรค์เม็ดผักชีนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบน้ำพริกน้ำเงี้ยวโกโก้นะครับ นี่ก็เป็นลูกชิ้นนึ่งนะครับทุกคน คืออันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศงานเขาจัดอยู่ริมกวานพะเยาอะครับ ทุกคน แต่อันนี้ผมมาเดินตอนสักประมาณสามทุ่มแล้วครับ ก็บางร้านก็เริ่มไม่มีของแล้วนะครับ ทุกคน ส่วนร้านนี้เหมือนเป็น น้ำมะนาวน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ก็ เป็นการแสดงของชุมชนผู้สูงอายุนะครับ ทุกคน อันนี้ก็เป็นงานชุมชนผู้สูงอายุดนตรีพื้นบ้านนะครับ นี่ก็จะลงเป็น เวทีที่ตั้งอยู่ริม เอ่ออะไรกวานพะเยานะครับทีนี้เขาได้จะจัดอีเวนต์พูดจบไปแล้วครับผมมาไม่ทันแล้วครับ <laughs> ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นงานอะไรผลิตภัณฑ์ชุมชนเนาะ นี่จะเป็นน่าจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเวทีหรือ back backdrop นะ backdrop ให้ถ่ายงานมาฆบูชาร่วมใจ งานโอท็อปนะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนภูมิปัญญา นะครับ นี่ก็ผลิตภัณฑ์ปลานิลข้าวเกรียบอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็นผลไม้ปั่นอะโวคาโด นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะสี่สิบ สี่สิบห้าบาทนะครับทุกคนแล้วโค้กปั่น เดี๋ยวผมพาไปชมกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกอะไรสวน เป็นดอกไม้เนาะดอกไม้ ดอกเดซี่ดอกกุหลาบอะไรก็ว่าไปครับทุกคน งานของอีเวนต์ก็จะมีประมาณนี้ผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆเนาะ นะครับ ก็ถือว่า มีอะไรแปลกตาไปนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นพวกงาน เอ่อ เย็บปักถักวิสาหกิจชุมชนเนาะงานหัตถกรรมนะครับ ดอกไม้ประดิษฐ์อะไรเงี้ยครับทุกคน อันนี้เป็นกระเป๋าน่าจะทำจาก ผักตบชวานะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นงาน งานอะไร งานเป่าแก้วนะครับตรงนี้
รับสักตัวไหมคะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปออกช่องให้ครับ <laughs> ตรงนี้มีหลายอย่างนะตรงนี้ มีดอกไม้ประดิษฐ์นะครับทุกคน เสื้อผ้าเนาะ เป็นผ้าฝ้ายเนาะแล้วก็ ก็เป็นผ้าฝ้ายอีกเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับก็จะเป็นวัดกลาง เข้าใจว่าเป็นวัดกลางน้ำของกว๊านพะเยานะครับตรงนั้นก็มี นั่งเรือไปเวียนเทียนที่นู่นเหมือนกันนะเพราะว่าเห็นมีเรือเรืออยู่ครับทุกคน ครับทุกคนตรงนี้จะเป็นจุดที่เขามา นั่งรอ ขึ้นเรือ ไปฝั่งนู้นนะเมื่อกี้ผมถามคนที่นี่เขาบอกว่าน่าจะเสียห้าสิบบาทนะครับทุกคน สำหรับค่าบริการ service ที่จะนั่งเรือข้ามฟากไปวัดกลางกลางน้ำนะครับ ก็ ถือว่าแปลกดีครับก็มีวัดอยู่กลางน้ำเนาะ อ๋อจะมี มีเรืออยู่ ตรงตรงนี้นะครับเนี่ย
สามสิบคน
อันนี้น่าจะเป็นจุดจุดลงเรือที่ผมบอกนะเป็นเวียนเทียนกลางน้ำนะครับเนี่ย ตรงนู้น ก็จะมีขึ้นบริการตรงนี้นะครับเนี่ย อ๋อจะอยู่อยู่บริเวณทางนี้ อันนี้ก็เป็นจุดจุดลงเรือเนาะ
รอแป๊บนึงนะคะนักท่องเที่ยวกำลังซื้อตั๋ว
ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ซื้อตั๋วลงเรือ
ท่านใดที่สนใจจะลงเรือนะคะท่าน
ครับคนละห้าสิบบาทเนาะ
รอบสุดท้ายแล้วนะคะท่านละห้าสิบ
นี่นะครับทุกคนเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับที่เราจะข้ามไป
ซื้อตั๋วแล้วหยิบเสื้อชูชีพแล้วลงเรือได้เลยนะคะ
วัดฝั่งนู้นเลยนะครับทุกคน
ซื้อตั๋วแล้วด้านนี้ได้เลย
ครับนี่จะเป็นจุดลงเรือนะครับที่เราจะ ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับไหนบอกนี่เป็นเที่ยวสุดท้ายละ เดี๋ยวจะนั่งนั่งเรือลงไปนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเราก็เรือออกนะครับเดี๋ยวเราจะไปวัดที่อยู่กลางน้ำกวานพะเยานะครับทุกคน โอ้ นี่ก็แบบ ก็ว้าวอยู่นะครับทุกคนเนี่ย วัดอยู่ที่นู่นนะครับที่เห็นแสงสีนะครับทุกคน อยู่กลางน้ำนู่นนี่เปิดไฟเจิดจ้าอยู่นั่นนะครับทุกคน เนี่ยมันจะเป็นเรือพายนะครับทุกคนก็จะมีคนพายหัวพายท้ายนะครับ ระหว่างทางที่พายเรือไปนะครับตอนนี้จะมี ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรครับเรือเปล่า เรือที่มีไฟครับนำทางเป็นช่องที่จะไปทางวัดที่อยู่กลางน้ำนะครับ มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับทุกคน เหมือนน่าจะเป็นบอกไกด์ไลน์ว่านี่คือเป็น ที่จะเป็นทางไปวัดนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่บริเวณกลางกวานพะเยานะครับซึ่งตรงนู้นจะมองเห็นพระธาตุอยู่นะครับ ที่เมื่อกี้ขับรถเข้ามาผมเห็นอยู่ครับตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้อีก ประมาณนักสามร้อยเมตรน่าจะถึงวัดที่อยู่กลาง กวานแล้วนะครับทุกคน ครับทุกคนนี่อีกร้อยเมตรสุดท้ายนะครับน่าจะถึงบริเวณวัดที่อยู่กลางน้ำแล้วนะครับทุกคน ดูก็จะมีแสงสีสัน นะครับอันนี้ไฟเฟยก็ส่ง สว่างครับทุกคน อันนี้ผมมาครั้งแรกนะแต่คิดว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นเกาะวัดใหญ่ขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับข้างบนว่าเป็นยังไงครับ ขออภัยเสียงลมด้วยนะครับทุกคน ลมก็จะเข้าแทรกมาในไมค์นิดนึงครับ
ปัจจโย โห โต
สำหรับคณะของท่านพระอาจารย์ภูไทย
ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะครับเหลือประมาณ
ก็อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการเวียนเทียนนะครับ
ห้าเมตรสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน
จุดเริ่มต้นของการเวียนเทียนก็คือจะเริ่มต้นจากตรงบริเวณด้านหน้า นะฮะจุดที่ช่างภาพยืนอยู่นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็น center ในการเดินเวียนเทียนนะครับท่านที่จะ
อันนี้ก็ชื่อว่า วัด ติโรกอารามนะครับจังหวัดพะเยานะครับอันนี้ไม่รู้ผมอ่านถูกก็อยู่ไกลๆผมมองไม่ค่อยเห็นครับทุกคน
เวียนเทียนก็สามารถที่จะ ปักหางแถว นะครับ มาตรง บริเวณทางขึ้นวัดติโลกอารามตรงนี้นะครับ
อันนี้ นี่เป็นบรรยากาศบริเวณวัดที่อยู่กลางน้ำนะครับ นี่
เดี๋ยวขอให้พระอาจารย์
เดี๋ยวเราจะเข้าจอดช่องแล้วนะครับทุกคน
ท่านพระครูไทยเป็นผู้นำสายก็ได้นะครับ
อ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศ
ผมขออนุญาตปักหางแถวมาทางนี้ก่อนนะครับ
นะครับที่เดี๋ยวเราจะเดิน
ญาติโยมคณะญาติธรรมนะครับ
เวียนเทียนรอบพระนะครับผม
ขอปักหางแถวมาตรงบริเวณทางขึ้นวัดติโลกอารามตรงนี้ก่อนขอให้พระสงฆ์ได้เดินนำเป็นคณะแรกนะครับต่อด้วยท่าน
นี่เป็นบรรยากาศเวียนเทียนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเวียนเทียนรอบ นี่นะครับ
สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
ตอนนี้เราก็อยู่ในขบวนเวียนเทียนนะครับทุกคน แล้วเราก็จะ เดินวนรอบไปนะครับทุกคน ก็ ถือว่าได้มาบริเวณวัดกลางน้ำของกวานพะเยานะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาเวียนเทียนกันนะครับทุกคน นี่ก็ เขาบอกว่ามี สามครั้งนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าผมพูดถูกว่าผมได้ยินจากเอ่อโฆษกเขาพูดมานะครับทุกคน
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย สัง สังคันธามิสัพพะโส สัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ชลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหัน